ส่วนที่โรงเรียนบ้านห้วยขี้หนูดอนเพิ่มวิทยา ตำบลทุ่งรมพู นางนันทิยาสิริการธนานันท์นะคะ ท่านประธานมูลนิธิก่อการดี นักศึกษาพัฒนาสัมพันธ์ ผู้บริหารของทัพภาคสองขอนแก่น ทหารจิตอาสา กองพันทหารราบที่สอง กรมทหารราบที่แปด ค่ายมหาศักดิ์พลเสพ แล้วก็ผู้นำชุมชนนะคะ ได้มีการช่วยกันก่อสร้างเรือนโรงสำหรับเลี้ยงไก่ไข่ ให้กับโรงเรียนบ้านห้วยขี้หนูดอนเพิ่มวิทยา
อืม
ซึ่งเป็นโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม และก็ส่วนรวมอย่างต่อเนื่องค่ะ สร้างโอกาสการเข้าถึงอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการ โดยเฉพาะโปรตีนนี่แหละ ที่เป็นแหล่งสำคัญ
ค่ะ
ให้แก่เยาวชนในการเป็นใช้ในการอาหารกลางวันในโรงเรียนต่อไปด้วยค่ะ
อืม
ซึ่งโครงการดังกล่าวนะคะ ได้ตั้งเป้าหมายให้กับนักเรียน ได้บริโภคไข่ไก่อย่างน้อยสัปดาห์ละสามมื้อ ภายใต้รูปแบบการบริหารจัดการ ผลผลิตไข่ไก่ ที่ถูกนำไปใช้เป็นโมเดลเดียวกันค่ะ โดยผลผลิตส่วนหนึ่ง ขายเข้าโครงการอาหารกลางวันนักเรียน แล้วก็บางส่วนนะคะจำหน่ายภายในพื้นที่ให้กับผู้ปกครองด้วย เพื่อสร้างทักษะอาชีพให้กับเด็กนักเรียนค่ะ
อืม
ฝึกระเบียบวินัยและก็ความรับผิดชอบ แล้วก็รายได้หลักนะคะ ก็จะนำกลับเข้ามาต่อยอดในการดำเนินโครงการต่อไปด้วยค่ะ